AI เก่งนัก จับมาเทรด crypto แข่งกันซะเลย แล้ว AI ตัวไหนทำกำไรได้มากสุดล่ะ ญี่ปุ่นไม่น้อยหน้า เตรียมไฟเขียวให้ธนาคารเข้าสู่โลก crypto เต็มตัว Strategy เวอร์ชันไทย RSXYZ เดินหน้าซื้อ Bitcoin แปดสิบ ล้านบาท สวัสดีค่ะ วันนี้กับ nutty และ CryptoShot EP สองร้อยสามสิบ นะคะ ข่าวสารวงการ crypto ที่ใครก็อยากรู้ค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกของเรากันค่ะ AI เก่งนัก จับมาเทรด crypto แข่งกันซะเลย แล้ว AI ตัวไหนทำกำไรได้มากสุดล่ะ ช่วงนี้ค่ะหลายคนน่าจะใช้ AI กันคล่องมือแล้วนะคะ แถมเราก็มีการเอา AI เนี่ยมาใช้เทรด crypto ด้วย ล่าสุดค่ะทาง Alpha Arena นะคะเขาเอา AI ตัวท็อป หก ตัวดัง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง DeepSeek ค่ะ Grok ค่ะ Claude นะคะ จี พี ที Gemini แล้วก็ Qwen ค่ะ โดยใช้แพลตฟอร์ม Hyperliquid เป็นที่ประลองฝีมือด้วยเงินทุนที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เท่ากันค่ะ งานนี้ค่ะเขาเริ่มแข่งกันวันที่ สิบแปด ตุลาที่ผ่านมานะคะ ผลลัพธ์จากการเทรดของ สอง วันแรก DeepSeek ค่ะ ครองอันดับหนึ่งกำไรทะลุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Grok ค่ะ ที่ทำไปได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Claude ที่ทำไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้การแข่งขันนี้มันน่าสนใจนะคะ ก็คือความโปร่งใสแบบ เรียลไทม์ ทุกคนค่ะจะสามารถดูทุกการตัดสินใจของ AI แต่ละตัว ตั้งแต่การคำนวณ risk reward รวมไปถึงการใช้ Sharpe Ratio แล้วก็การเปิด position การเทรดทั้งหมด บอกเลยว่าเห็นตั้งแต่กระบวนการคิดไปจนถึงการลงมือเทรดจริงๆเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ตอนนี้การแข่งก็ยังดำเนินอยู่ด้วย ใครที่สนใจอยากเข้าไปดูก็ไปติดตามกันที่ Alpha Arena ได้นะคะ ไปดูข่าวถัดไปกันค่ะ ญี่ปุ่นไม่น้อยหน้า เตรียมไฟเขียวให้ธนาคารเข้าสู่โลก crypto เต็มตัวค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เมื่อหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของญี่ปุ่นหรือว่า เอฟ เอส เอ ค่ะ กำลังพิจารณาแก้ไขกฎเกณฑ์ให้ธนาคารสามารถซื้อขายแล้วก็ถือครอง crypto ได้ ไม่ต่างจากสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆ อย่างพวกหุ้นหรือว่าพันธบัตรเลยค่ะ ตามรายงานข่าวจากสำนักข่าวยูมิรินะคะ เขาบอกว่า เอฟ เอส เอ ค่ะ กำลังเสนอแผนการนี้ในที่ประชุมกลุ่มงานของสภาบริการทางการเงิน เพื่อปรับปรุงให้ crypto เข้ากับระบบการเงินดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว พร้อมกับการวางกฎระเบียบให้มีความชัดเจนและก็มั่นคงมากขึ้น โดยคาดว่ากระบวนการทั้งหมดค่ะ จะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เอฟ เอส เอ ค่ะ เขายังเตรียมที่จะอนุญาตให้กลุ่มธนาคารสามารถลงทะเบียนเป็นผู้ให้บริการแลกเปลี่ยน crypto หรือว่า Cryptocurrency Exchange Operator เพื่อให้ธนาคารค่ะ สามารถให้บริการซื้อขาย แล้วก็แลกเปลี่ยน crypto ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยเน้นย้ำนะคะว่าจะช่วยให้ผู้ลงทุนทั่วไปค่ะ เขาสามารถเข้าถึงการลงทุนใน crypto ได้ง่ายขึ้น และในอนาคตก็อาจจะกลายเป็น crypto bank ก็ได้ค่ะ ไหนๆพูดถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ ก็ต้องพูดถึง Metaplanet นิดนึงนะคะ ใครที่ชอบลงทุนหุ้นนอกค่ะ น่าจะคุ้นชื่อกันอยู่บ้างแล้วกับ Metaplanet ค่ะ บมจ.ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่น ที่ถือ bitcoin มากที่สุดเป็นอันดับ สี่ ของโลก แถมยังเดินหน้าซื้ออย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่มีโอกาส เรียกว่าใช้กลยุทธ์เดียวกับ Strategy ของพ่อใหญ่ Michael Saylor เลยค่ะ และไปดูข่าวสุดท้ายของเรากันค่ะ Strategy เวอร์ชันไทย RSXYZ เดินหน้าซื้อ bitcoin แปดสิบ ล้านบาทค่ะ เพิ่งพูดถึง Metaplanet ในญี่ปุ่นไปค่ะ มาดูบมจ.ของฝั่งไทยกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ บริษัท RSXYZ จำกัดมหาชน ภายใต้ตัวย่อ เอ็กซ์ วาย แซด ซึ่งเป็นบริษัทลูกในเครือของ อาร์ เอส นะคะ เขาได้ซื้อ bitcoin จำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด bitcoin ทำให้ตอนนี้ค่ะ ถือครองอยู่ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด bitcoin ด้วยต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC ค่ะ ทาง เอ็กซ์ วาย แซด ค่ะ เขาได้มีการออกมาระบุว่าการลงทุนครั้งนี้นะคะ มันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นระยะยาวของ RSXYZ ต่อ Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าที่มั่นคง หรือที่เราเรียกกันว่า Sound Money นะคะ แถมยังเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์สร้างฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทด้วย โดยบริษัทค่ะ เขามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำภาคเอกชนของประเทศไทยในการนำ Bitcoin มาใช้เป็นสินทรัพย์คลังหรือ Bitcoin Treasury เพื่อสร้างคุณค่าระยะยาวให้แก่ผู้ถือหุ้นค่ะ และทั้งหมดนี้คือ CryptoShot ค่ะ ข่าวสารวงการ crypto ที่ใครก็อยากรู้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ